สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่1นะคะ วันนี้จะมาพูดสรุปเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการเดินอากาศ ท่าอากาศยานไทย วิทยุการบินแห่งประเทศไทยค่ะ ท่าอากาศยานนะคะ ท่าอากาศยานหรือสนามบิน คือสถานที่สำหรับจอดอากาศยานเพื่อขนส่งผู้โดยสาร ขนส่งสินค้า ซ่อมแซม บำรุงรักษา และแวะพัก โดยท่าอากาศยานนะคะ แบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆค่ะ คือท่าอากาศยานพาณิชย์ และท่าอากาศยานทางการทหารค่ะ สาระสำคัญของพระราชบัญญัติการเดินอากาศ พุทธศักราช 2497 ความมุ่งหมายและวัตถุประสงค์ของกฎหมายนะคะ พระราชบัญญัตินี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อปรับปรุงและเพิ่มเติมบทบัญญัติบางประการค่ะ เพื่อยกระดับการบินพลเรือนนะคะของประเทศไทย ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล ทันสมัย และมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และสามารถใช้เป็นเครื่องมือสำคัญนะคะ ในการควบคุมกำกับดูแล ส่งเสริม และพัฒนาด้านความปลอดภัยด้วยค่ะ 1นะคะ คณะกรรมการการบินพลเรือนกำหนดให้มีหน้าที่และอำนาจในการดูแลการปฏิบัติงานของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ให้ทันต่อเหตุการณ์ และให้มีหน้าที่กำหนดนโยบายด้านการบินพลเรือนของประเทศ พิจารณาอนุมัติแผนระดับชาติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบินพลเรือนค่ะ 2นะคะ การกำกับดูแลของการบินพลเรือนค่ะกำหนดให้มีหน้าที่กำกับดูแลในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับกิจการการบินพลเรือนให้ครอบคลุมทุกด้าน ทั้งด้านความปลอดภัย การอำนวยความสะดวก รวมไปถึงกำหนดมาตรการในการตรวจสอบ เพื่อให้กิจการการบินพลเรือนของไทยเป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะ
5. บททั่วไปว่าด้วยอากาศยาน ห้ามมิให้อากาศยานนอกจากอากาศยานต่างประเทศบินออกนอกราชอาณาจักร เว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ห้ามมิให้อากาศยานทหารต่างประเทศบินผ่านหรือขึ้นลงในราชอาณาจักร เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรี ห้ามมิให้ผู้ใดบังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือทิ้งร่มอากาศ นอกจากได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรี 6. การจดทะเบียนอากาศยาน กำหนดคุณสมบัติของผู้ซึ่งจะขอจดทะเบียนอากาศยาน จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้ แต่ต้องมีสัญชาติไทย และจะต้องเป็นเจ้าของอากาศยานที่ขอจดทะเบียน หรือถ้ามิได้เป็นเจ้าของอากาศยาน จะต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิครอบครองอากาศยาน และจะต้องได้รับการอนุญาตจากผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือน ให้สามารถจดทะเบียนได้ค่ะ 10 ค่าบริการผู้โดยสารขาออก กำหนดให้ค่าบริการผู้โดยสารขาออกเรียกเก็บได้โดยเจ้าของหรือผู้ดำเนินการสนามบิน อนุญาตจะเรียกเก็บค่าบริการโดยสารขาออกจากผู้โดยสารอากาศยาน ณ สนามบิน อนุญาตได้เมื่อได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรี โดยคำแนะนำของคณะกรรมการการบินพลเรือน
บทกำหนดโทษนะคะ ได้กำหนดโทษตามพระราชบัญญัตินี้ โดยกำหนดให้มีมาตราการปกครอง และมีการปรับปรุงอัตราปรับทางอาญาให้สอดคล้องกับฐานความผิดที่มีลักษณะเป็นความผิดเกี่ยวกับเศรษฐกิจค่ะ กำหนดให้บรรดาความผิดที่มีโทษปรับสถานเดียว หรือโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี เมื่อผู้กระทำผิดได้ชำระค่าปรับตามจำนวนที่เปรียบเทียบภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ ต่อมานะคะ ท่าอากาศยานไทยค่ะ ประวัติความเป็นมาของกิจการการบินของไทยนะคะ ได้เริ่มต้นเมื่อพ.ศ. 2454 โดยระหว่างที่ 2 ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ มีนักบินชาวเบลเยียมชื่อฟันเดบรอน ได้นำเครื่องบินออวิลไรท์มาบินแสดงเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ ที่สนามม้ากรีฑาสโมสรปทุมวัน และได้เรียกชื่อสนามกีฬาแห่งนี้ว่าสนามบินสระปทุมค่ะ ในระยะเวลาต่อมานะคะ ได้มีการเลือกพื้นที่สนามบินใหม่ ซึ่งในที่สุดได้เป็นพื้นที่ดอนเมืองที่เรารู้จักกันค่ะ และจึงเป็นสนามบินดอนเมือง และเมื่อวันที่ 8 มีนาคมได้มีเครื่องบินลงปฐมฤกษ์ วันที่ 27 มีนาคม 2457 ได้มีการตั้งกรมการบินทหารบกมาดูแล ในปีพ.ศ. 2483 กองทัพอากาศได้จัดตั้งกองการบินพลเรือนขึ้น อีก 8 ปีต่อมานะคะ ได้เปลี่ยนจากกองเป็นกรม และได้ปรับปรุงสนามบินดอนเมืองเป็นท่าอากาศยานสนามบินดอนเมืองค่ะ ต่อมานะคะ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศสุวรรณภูมิ เป็นท่าอากาศยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีท่าอากาศยานที่มีสายการบินจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย รัฐบาลได้กำหนดให้ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิเป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศไทย แทนท่าอากาศยานดอนเมือง เป็นสถานีที่ให้บริการเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการ เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2549 ค่ะ
ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ เปิดใช้งานเมื่อ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2457 นะคะ เป็นท่าอากาศยานในประเทศไทยที่เป็นจุดศูนย์กลางทางการบินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งสามารถเชื่อมโยงได้กับคมนาคมทางอากาศนะคะ ไปยังจุดต่างๆของโลกได้อย่างเหมาะสมนะคะ ไม่ว่าจะบินในภูมิภาคเอเชียด้วยกัน หรือว่าทวีปยุโรป อเมริกา ออสเตรเลียนะคะ สามารถเป็นจุดแวะและลงเชื่อมต่อในการเดินทางของผู้โดยสารตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปรษณีย์ภัณฑ์ไปยังจุดอื่นๆก็ตามนะคะ ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ ยังเป็นท่าอากาศยานที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยในปัจจุบันด้วยค่ะ ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตนะคะ เป็นท่าอากาศยานที่มีเที่ยวบินหนาแน่นเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศเลยนะคะ รองจากท่าอากาศยาน นานาชาติสุวรรณภูมิ และท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองนะคะ โดยรับผู้โดยสารทั้งหมด 25 ประเทศทั่วโลกค่ะ ท่าอากาศยานอากาศนานาชาติเชียงใหม่นะคะ บริหารงานโดย ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะคะ โดยมีผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ดูแลเป็นท่าอากาศยานที่สำคัญนะคะ เป็นศูนย์กลางทางการบินของภาคเหนือ โดยมีเที่ยวบินเข้าออกหนาแน่นเป็นลำดับที่ 4 รองจากท่าอากาศสุวรรณภูมินะคะ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะ
ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่นะครับ เป็นท่าอากาศที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากเป็นประตูสำหรับชาวมุสลิมที่ต้องการเดินทางไปแสวงหาบุญที่นครเมืองมักกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ โดยใช้ซาอุดิอาระเบียแอร์ไลน์ ท่าอากาศยานหาดใหญ่นะครับ มีเที่ยวบินมากที่สุดเป็นอันดับ 5 ของประเทศไทยครับ ปัจจุบันมีผู้โดยสารประมาณ 4,869,113 คนครับ ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับ เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2533 สังกัดกรมการบินพาณิชย์ กระทรวงคมนาคม ต่อมาการบินพาณิชย์ได้ถูกโอนขึ้นมาอยู่กับการบริหารของการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2541 และการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ได้แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้ชื่อ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือเรียกว่าทอท เมื่อวันที่ 30 กันยาคม พ.ศ. 2545 ถึงปัจจุบันครับ วิทยุการบินแห่งประเทศไทยนะครับ เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงนะครับ ธุรกิจการบินระหว่างประเทศก็เริ่มฟื้นฟูขึ้น สายการบินต่างๆ ได้ร่วมมือกันอนุมัติ รัฐบาลไทยจัดตั้งบริษัทการบินแห่งสยามจำกัด ในปี พ.ศ. 2491 เพื่อดำเนินกิจการบริการควบคุมจราจรทางอากาศ และสื่อสารการบินตามมาตรฐานและข้อเสนอแนะขององค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ภายใต้สัญญาที่ได้รับจากรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยเล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงขอซื้อหุ้นคืนทั้งหมด เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2506 วิทยุการบินจึงได้มีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจครับ สังกัดกระทรวงการคมนาคมวิทยุการบิน ดำเนินการแบบไม่ค้ากำไรในการให้บริการภาคความปลอดภัย การบริการควบคุมจราจรทางอากาศ และการสื่อสารการบินในอาณาเขตประเทศไทยครับ
อำนาจหน้าที่นะคะ บริษัทได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลไทย ให้เป็นหน่วยงานการบริการเดินอากาศของประเทศ มีหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้ค่ะ 1. การบริหารจราจรทางอากาศ เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพทางการบินของผู้ใช้ห้วงอากาศในประเทศค่ะ 2. การบริหารระบบสื่อสาร ระบบช่วยเดินอากาศ และระบบติดตามอากาศยานค่ะ 3. การบริการข่าวสารเดินอากาศ และงานแผนที่เดินอากาศ รวมทั้งบริการเกี่ยวเนื่องและนโยบายของรัฐบาลค่ะ อากาศยานไร้คนขับนะคะ หรือว่าโดรน อากาศยานไร้คนขับนะคะ เป็นยานพาหนะทางอากาศขนาดเล็ก ที่มีการควบคุมการสั่งการด้วยระบบอัตโนมัตินะคะ โดยไม่มีนักบินอยู่บนเครื่อง สามารถควบคุมทางอุปกรณ์ระยะไกลได้ค่ะ การใช้งานอากาศยานนะคะ ในช่วงแรกเริ่มต้นพัฒนามาจากเทคโนโลยีทางทหารนะคะ เพื่อป้องกันประเทศเท่านั้นค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะได้ถูกพัฒนามาใช้ได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ เช่นด้านการเกษตร การกีฬา การพาณิชย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำมาใช้ถ่ายภาพทางอากาศค่ะ อากาศยานไร้คนขับประเภทที่ 2 นะคะ คืออากาศยานชนิดปีกตึงค่ะ ใช้ระยะเวลาในการบินนะคะ ประมาณ 30-60 นาที ระยะเวลาในการบินนานนะคะ ครอบคลุมพื้นที่กว้าง และบินด้วยความเร็วสูงทนต่อแรงลมค่ะ ชนิดที่ 3 นะคะ คืออากาศยานไร้คนขับชนิดปีกตึง ขึ้นลงแนวดิ่งค่ะ ใช้พื้นที่ขึ้นลงน้อยนะคะ ระยะเวลาในการบินได้นานค่ะ ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้าง บินด้วยความเร็วสูงและทนต่อแรงลมค่ะ อากาศยานไร้คนขับประเภทที่ 4 นะคะ คืออากาศยานไร้คนขับชนิดปีกหมุนค่ะ ใช้ระยะเวลาการบินนะคะ ประมาณ 10-20 นาที ง่ายต่อการใช้งานนะคะ และใช้พื้นที่ขึ้นลงน้อย แถมยังมีราคาถูกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ